HUAWEI Fit สี่ Pro ต้องใช้งานกับโทรศัพท์มือถือหัวเว่ยอย่างเดียวไหม วันนี้บอกเลยว่าไม่จำเป็นนะคะสำหรับใครที่ซื้อ HUAWEI Fit สี่ Pro ไป แล้วเชื่อมต่อนะคะ อาจจะสงสัยว่าแล้วแบบนี้เนี่ยใช้งานยังไง เริ่มต้นสำหรับการใช้งานในรูปแบบของ iOS นะคะ ใครที่ใช้งานระบบ iOS เนี่ยก็คือง่ายๆเลย เพียงแค่เข้าไปนะคะ search ตัวของแอปพลิเคชัน Huawei Health Global นะคะ หลังจากนั้นกดดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้าของแอปพลิเคชัน กดเข้าไปที่อุปกรณ์นะคะ อันนี้เนี่ยเตยเคยเชื่อมไว้แล้วมันก็เลยขึ้นนะคะ เป็นชื่อของอุปกรณ์ แต่สำหรับใครที่เปิดเข้ามาครั้งแรกสามารถกดเพิ่มอุปกรณ์ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาจะสแกนการจับคู่ตัวอุปกรณ์ของเรานะคะ กับแอปพลิเคชัน เมื่อเราเจอนะคะ อุปกรณ์ของเราเนี่ยกดเชื่อมต่อได้เลย หลังจากนั้นนะคะ ให้เรามากดที่ติ๊กถูกบนหน้านาฬิกาของเราแบบนี้ แล้วก็กดจับคู่นะคะ ผ่านทางมือถือ เพียงเท่านี้นะคะ รอโหลดเล็กน้อยนะคะ เราก็สามารถซิงค์ข้อมูลที่นาฬิกาของเราและตัวของแอปพลิเคชันได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อมูลต่างๆที่เราใช้งานบนนาฬิกานะคะ ก็จะมาขึ้นเป็นข้อมูลสุขภาพของเราต่างๆ บนหน้าแอปแบบนี้